โอเคครับ ขอบคุณครับ ได้แล้ว
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งพร้อมยัง
พร้อมไปแล้วไปแล้วไปแล้วครับ
โอเคสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อันนี้เอ่อเป็นเจ้าของตลาด
ใช่ครับตลาดนัดกระสือครับ
เอ่อตลาดกระสือ
ตลาดนัดกระสือครับ
ตลาดนัดกระสือทำทำกิจการอะไรครับนี่
ผมขายของออนไลน์ครับ
อ่าฮะ
ขายของออนไลน์ แบรนด์
อ่าเป็นของมือสองญี่ปุ่นครับนำเข้าครับ
มือสองญี่ปุ่นนำเข้าเป็นของแท้เลยอ่ะ
อ่าใช่ครับ เป็นที่เป็นตู้คอนเทนเนอร์ครับที่เขานำเข้าเป็นตู้คอนเทนเนอร์ครับ
อืม ครับ อืม ตลาดนี่เปิดเปิดนานยังครับ
เปิดได้วันที่เก้าครับ
วันที่เก้าพฤศจิกาที่ผ่านมา
ใช่วันแรกนี่อาทิตย์ที่สองครับ
อ๋อ
เก้าพฤศจิกา
ใช้ชื่อว่าตลาด
ตลาดนัดกระสือครับ
ตลาดนัดกระสือ
ครับ
ทำไมใช้ชื่อตลาดนัดกระสือ
ก็ผมเคยมีชื่อเสียงเรื่องเรื่องการแต่งตัวเป็นกระสือครับ
เอ้า บอสสู้นี่ป่ะที่บอสสู้พูดถึงที่ที่เอ่อไลฟ์สดขายของแล้วก็แต่งตัวเป็นกระสืออ่ะ
ใช่ผมเคยดูในเฟซผมเคยดูในเฟซ
ใช่ใช่ครับที่
ใช่ป่ะ
นะครับ
ขายในป่าครับ
อ่า
ขายในป่า
ใช่ ก็เลย
ใช่เหรอ
ใช่ครับก็เลยมีคนรู้จักเยอะครับ
เอาเหรอ อ๋อ
ช่วงโควิดใช่ไหมครับช่วงโควิด
อืมอืมอืม
ช่วงโควิด
ใช่ครับ
เอาแล้วนี่ทำไมมีเสียงวิหกวันนี้
ก็เอ่อคิวเขาว่างครับ
อืม
คิวคิวคิวว่างตรง
จ้างมานี่ มามาเปิดตลาดโปรโมท
ใช่ครับ ใช่ครับ
ฟรีด้วยเหรอ
มาโปรโมท
ฟรีครับ
อ่า
ตลาด โอ้ ยอดเยี่ยมมาก เอาพี่น้องได้ดูหมอลำฟรีนะครับใช่
ฟรีด้วย อืม
ได้ดูหมอลำฟรีเพราะว่า
อืม
ขออนุญาตถามชื่อเล่น ผมทราบชื่อเล่นมาว่า ชื่อ
บอสชาครับ
บอส
บอสชา
บอสอะไรนะ
บอสชาครับ
บอสชา
บอสชา
ครับ
นะเออบอสชาบอสชา
อืม นอกจากเสียงวิหกวันนี้แล้วมีคณะอะไรอีก
มีซานเลาครับ
ซานเล้าบันเทิงศิลป์
ครับแล้วก็มีแอนอรดีครับ
แอนอรดี
ใช้
ฟรีหมดเลยเหรอ
อ่า
ใช่ครับ
ปาโท
แสดงว่ามีอุ้ยมีตารางมีตาราง
ใช่ครับ
ทุก
ซันเล้าเมื่อไหร่
แล้วตั้งแต่วันจันทร์มาก็สี่ห้าวงแล้วครับ
ตั้งแต่ที่ผ่านมาเหรอ
แต่แต่วันแต่วันพฤหัสเป็นแล้วก็แพรวพราวแล้วก็
โอ้
ไทยบ้านเดอะซีรีส์ครับ
อ๋อ
อ๋อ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 
พฤหัสที่แล้วแพรวพราวเล่นที่นี่เหรอ
ใช่ครับ แล้วก็
ที่คนเยอะๆน่ะ
ใช่ครับ
โอ
ที่ตลาด
โอ้สุด้ยอด สุดยอด
ที่ที่มันแตก
อันนี้เป็นครั้งที่สอง
อันที่สองครับ
แล้วต่อไป
ก็เป็นซานเราครับ
ซานเล้าบันเทิงศิลป์
อืม
ครับแล้วก็
อือฮึ
จากต่อจากซานเล้า
อ๋อแอนอรดีก่อนครับ
แอนอรดีก่อน
แอนก่อน
แล้วก็เป็นซานเราซานเราจะเลื่อนไปเดือนหน้า
ซานเล้าเป็นเดือนหน้า
เพราะว่าเพราะว่ามันเสียงมันดังติดต่อกันชาวบ้านเขารำคาญ
อ๋อก็อาจจะ
ก็เลยต้อง
อ๋อ
ต้องดูชุมชนตรงนี้ด้วยเนาะ
ใช่ครับก็เลยต้องเลื่อนไปเดือนหน้า
อืมอืม
แอนแอนนี่
แอนวันที่เท่าไหร่ครับ
แต่แอนแอนเลื่อนไม่ได้แอนไม่ยี่สิบสามยี่สิบสี่นี่แหละจำไม่ได้
โอ
โอ้
มียี่สิบสามกับยี่สิบสี่ครับ
ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่
จะมี
ไม่ใช่ธรรมดา
มีสองวงครับมีสองยี่สิบสามเป็นอีกอีกวงหนึ่งยี่สิบสี่วง
ยี่สิบสาม
อืม
ผมจำชื่อไม่ได้กุ้งสุถาพรเรื่องใครอีกคนหนึ่งวะจำไม่ได้
อ๋อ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 โอ
อืมอืม
มีหลายค้นสี่ห้าคนจำไม่ได้
โอ้แสดงว่า
สินค้าที่ที่ที่ขายออนไลน์เนี่ยครับ เป็นเป็นอะไรบ้าง
ของของญี่ปุ่นครับ
ทั้งหมดเลยอะแบรนด์เนม
เฟอร์นิเจอร์
อืมอืม
เฟอร์นิเจอร์ครับ
ครับ
เน้นเฟอร์นิเจอร์
อืม
เครื่องเอ่อเครื่องครัวเครื่องใช้กระเป๋ารองเท้า
ครับ
อื
อ่าของโชว์งานตกแต่ง ก็มีทุกอย่างอ่ะถ้าพูดไม่ไม่หมดอ่ะนาฬิกาเครื่องประดับเสื้อผ้า
ตอนนี้นอกนอกเหนือจากขายออนไลน์แล้วมีมีโกดังหรือว่ามีร้านไหนที่เราเอาไปลงให้ลูกค้าเขาเข้ามาจับจ่ายได้เลยไหม walk in เข้าไป
ก็มีมี มีหน้าร้านครับอยู่ที่วัดหนองแวงครับ
วัดหนองแวง
วัดหนองแวง
ครับข้างวัดหนองแวงครับ
ข้างวัด
ชื่อร้านโนอาญี่ปุ่นมือสองครับ
อ๋อร้านร้านใหญ่ๆใช่
โนอา
ใช่ครับ
ไหมครับอยู่อยู่ด้านหลังด้านหลัง
โนอาญี่ปุ่นมือสอง
ญี่ปุ่นมือ
ใช่ไหม
อ๋อ นั่นก็คือ
สอง
โอ
ของผมเองครับ
สำนัก้งานเราอยู่ที่นั่น
เป็นเป็น
เป็นร้าน
เป็นร้านขายหน้าร้านครับ
walk in เข้าไปซื้อได้เลยอยากได้กระเป๋านาฬิกาทรงญี่ปุ่นมีหมด
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่า เข้าไปได้
แต่ว่าเฟอร์นิเจอร์ไม่ค่อยเหลือนะ
เพราะว่า
ขายในไลฟ์หมด
อ๋อในไลฟ์สด
อ๋อ
ขายในไลฟ์หมด
ส่วนใหญ่ที่ขายดีในไลฟ์คือเฟอร์นิเจอร์
เฟอร์นิเจอร์ครับ
อืม
ใช่เฟอร์นิเจอร์จะไม่ค่อยเหลือหน้าร้านเท่าไหร่ต้อง
ประราคาประมาณเท่าไหร่ ที่ขายหน้าไลฟ์
ก็ ถ้าดีๆหน่อยก็แปดเก้าพันแล้วก็หมื่นกว่า
เออ
สองหมื่นก็มีครับ
อืม
เออ
แต่ว่าคุ้ม
ถ้า กลางๆมันก็ไม้แท้ครับ
อ่า คุ้มแน่นอน
ไม้แท้ถ้าซื้อใหม่ก็สองสามหมื่นอย่างเช่นโซ
อ่า
โซฟาเราซื้อใหม่มันมันหกหมื่นเจ็ดหมื่นแม่โซฟาหนังนะแต่ซื้อสองมาสองหมื่น
อ่าฮะ อ่า
อืม
หมื่นกว่าสองหมื่นครับ
อืม
รับรองได้ของดีแล้วก็คุ้มค่า คุ้มราคาแน่นอน
ครับ อืม
นะครับ ก็ ถือว่าถ้าใครอยู่ขอนแก่นนะเข้าไปที่ที่ร้านได้เลยข้างๆวัดหนองแวง
โนอา
โนอา
อ่าโนอาสินค้าญี่ปุ่นมือสองครับ
สินค้าญี่ปุ่นมือสอง
สินค้าญี่ปุ่นมือสอง วัดหนองแวง
ใช่ครับ
แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งที่จะขาย
อ่ะอนา อนาคตจะมาวางจะมาแจมตรงนี้แหละ คือให้มันลงคงที่จะมาลงตู้คอนเทนเนอร์ตรงนี้แล้วก็ทยอยวางขายไปด้วย
ขอถามนิดนึงที่ตรงนี้นี่เราซื้อเลยไหม
เออเช่าครับครับ
เช่านะ
เช่าครับซื้อไม่ได้
โอ้นึก นึกว่าซื้อเลย
แพงครับ
นะครับ
ผมแค่เทปูนเททำทำพวกห้องน้ำทำ
อ๋อ
ทำสัญญากี่ปีเช่า
อ่าอ่า
เอ่อตามกฎหมายครับสามปี
สามปี
ครับตามกฎหมายครับ
ครับ
บอกได้ไหมเดือนเท่าไหร่
ก็
อันนี้สงสงวนเอาไว้ก่อน
หลายตังค์ไง
หลายหลายตังค์
สงวนเอาไว้ก่อน
หลายตังค์อ่ะ
ต้องบอกว่าหลายตังค์แน่นอนเพราะมันติดเลี่ยงเมืองเนี่ย
ใช่ครับหลายตังค์ครับ
เออ ติดเลี่ยงเมืองเนี่ย
อืม
นะครับ แต่ว่าที่เลือกที่ลงตรงนี้เพราะว่าการสัญจรเนาะ
ลองดูบรรยากาศของตลาดนะ
เอ่อคือ ครับคือคือตอนแรกผมคิดว่าตลาดจะต้องไปอยู่ในชุมชน
อ่า
แล้วมันจะเกิดคือตลาดสามารถเข้าไปในเมืองคือขึ้นมาคือมันมันแข่งขันยากมันมันลำบาก
อืม
อันนี้คือบรรยากาศของตลาดรอบๆครับ ตอนนี้ก็โอเครอบๆตลาดก็จะเป็นพื้นปูนนั่นเอง พื้นคอนกรีตนี่ที่จอดรถแต่ละก็จะกว้างขวางนี่ อันนี้ก็ด้านหน้าก็เป็นเวทีของเสียงวิหกนั่นเอง
ตกลงกันมาก็เลยผมไม่เอา
อืม
ตลาดคนต้องมาหาตลาดดีกว่าผมเลยออกมาข้างนอก
อ่า
อืม
มันได้ทำเลพื้นที่กว้างแล้วจอดรถสำคัญคือจอดรถ
อ่าฮะ
จอดรถได้เยอะครับ
ทุกวันนี้เรื่องของการเดินทางไม่มีปัญหา เพราะว่าทุกบ้านมีรถอยู่ละ
ใช่ครับ
เพียงแต่ว่าเราทำตลาดให้มันติด
ครับ
ให้คนรู้จักเยอะๆ อย่างวันนี้บอสชาก็
อันนี้อันนี้คือคนที่ปรึกษานี่คุณชัดตลาดไทยนะ
โอ
ต
้
โอ
ลาดเล่นเหมือนเล่นเหมือน
ไม่
้
นาฬิกาใช่ครับ
ธรรมดานะที่ปรึกษานะ
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
เออ นักการตลาดเลยนะ
เป็นที่ปรึกษา
อ่าของผมครับเขาปรึกษาให้ผมครับ
อ๋อ
เขาให้คำปรึกษาผมครับ
ตลาดไทย
อ่า อ่า
อ่าใช่ครับตลาดไทยวันพฤหัส
เป็นที่ปรึกษาให้
ใช่ครับคุณชัดชัดตลาดไทยครับ
ครับ
โอ้คุณชาติตลาดไทย
ตลาดตลาดเรียบด่วนรามอินทราครับแล้วครับ
อืม
แล้วก็จะไปทำให้คุณตันอิชิตันที่ที่ที่นกฮูกครับเอ้ยที่นินจา
อืม อืม
ตัน
คุณตาแค่ให้คำปรึกษาของคุณชัดเหมือนกันครับ
อ๋อ อ๋อครับครับโอ้
ตอนนี้ก็
เป็นแนวทางของแกครับแกบริหารให้ผมครับว่าต้องอย่างงู้นอย่างนี้อย่างเช่น
ตอนนี้ก็เร่งโปรโมทเนาะเรื่องเรื่องโปรโมทก่อน
ใช่
นะ ก็
เส้นทางทางเข้าเนี่ยเข้าให้คนเลยรถไป
เออ
ให้คนเลยตลาดเข้าคนจะได้จอดทัน
อ่า
เรื่องพวกจอดรถกัน
บอสชาคนที่ไหนฮะเนี่ย
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
ร้อยเอ็ดครับ
ร้อยเอ็ดร้อยเอ็ดผู้บ่าว
ฮะ
ร้อยเอ็ดครับ
ร้อยเอ็ด
ห่วยคนอีสานมาเนี่ย
อ่า
ใช่ครับ
เอ่ออยู่อำเภอไหนครับ
คนร้อยเอ็ด คนไทยครับ
พนมไพร
พนมไพร
อืม สินค้ามือสองให้ซื้อที่นี่
วัดหนองแวง
แบรนด์เนม
อ่าแบรนด์เนมตอนนี้มันไม่ค่อยมี
ไม่ค่อยมี
สมัยก่อนที่มีแบรนด์เนมเยอะก็คือว่าเรา
เฮ้ย โอ้ย ตลาดที่นี่มีเครื่องบินขึ้นด้วย
ใช่ใช่
มีโชว์เครื่องบินด้วย
ใช่
ถ้าซื้อที่พนมพนมไพรในราคาเท่าไหร่
ไม่มีขาย
ไม่มีขาย
อ่า
ครับ
เออ ไม่
โอ้
ส่วนมากไปซื้อที่กรุงเทพไงแล้วก็ไปเจาะจงซื้อมันก็เลยเยอะ
ธรรมดา
อืม
แต่ถ้าเกิดเปิดตู้มาจริงๆมันเจอสองสามใบครับไม่ได้เจอเยอะ
ครับ
อัน.